สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเข้าครัวกันนะคะ วันนี้จะพามาดูเมนูแกงรัญจวน เป็นเมนูที่ชาวบ้านไม่ค่อยจะได้กินกันเท่าไหร่ มีหอมมีตะไคร้ มาจากครัวบุญมีนะคะ ที่นี่มีกะปิบุญมีน้ำปลาบุญมีทุกสิ่งอย่างบุญมี เรามาดูวิธีทำกัน อันนี้คือน้ำพริกกะปิค่ะ น้ำพริกกะปิ ใส่ไปในหมูซี่โครงหมูตุ๋น หมูนี่ก็ตุ๋นเอาไว้แล้วหลายชั่วโมง กระดูกหมูจะนุ่มละลายในปากเลยนะคะ ที่เห็นรอยแดงๆนี่คือพริกค่ะ พริกสดที่เราโรยลงไปยังไม่ได้ทุบ แล้วก่อนที่เราจะปรุงรสนะคะ เราชิมรสดั้งเดิมก่อนว่ามันต้องเติมอะไรมากน้อยเท่าไหร่ แล้วพอชิมได้แล้ว เชฟเราก็จะปรุงเลยจ้า เชฟรุ่นใหม่ ใส่ใบมะกรูด รอมันเดือดสักแป๊บ กลิ่นก็จะออกแล้ว รันจวนขึ้นมาแล้ว แล้วเราใส่ตะไคร้ใส่หอมลงไปนี่ มันใช่เลยแกงนี่ กลิ่นมันจะรันจวนมาก ทีนี้เราก็ปรุงรส พอได้แล้วก็รอเดือดก่อน รอเดือด ในระหว่างรอเดือดนี่เราก็จะปรุงรส จะมีรสเปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน ให้มันกลมกล่อม เพิ่งกินเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้เห็นด้วย มีโอกาสได้เห็นด้วย เราก็ใส่พริกไทยลงไปให้มันหอมแล้วก็จะมีความเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกนิดๆ กลิ่นของสมุนไพรนี่เยอะมาก เปิดฝาขึ้นมาจะหอมมาก ปรุงแล้วยังไม่เข้มข้นก็จะต้องเติม ใส่น้ำพริกกะปิลงไป น้ำพริกกะปิก็คือน้ำพริกกะปิที่เราเอาไว้จิ้มผักนี่แหละค่ะ ใส่ลงไป อุ้ย เป็นไงล่ะ เจออันนี้เข้าไป อร่อยแซ่บแน่นอน แล้วเราก็เอาน้ำครกเราก็ต้องล้างนะคะ ล้างเอาความอร่อย แต่จะให้อร่อยยิ่งกว่านี้ต้องเอาครกเนี่ยหยดลงไปในหม้อด้วย เสียดายที่เขาไม่ทำให้ เขากลัวจะเสียชื่อเชฟ เชฟเจียเรา ผู้ชำนาญด้านอาหาร เขามีผลิตภัณฑ์เยอะนะ สั่งได้ด้วย ชิมแล้วเป็นไงอ่ะ ดูหน้าหน่อยสิ อ้าว ชิมดูไหม อืม รสชาติต้องกลมกล่อม กินแล้วจะต้องติดใจ ติดใจจนต้องร้องขอชีวิตอะไรประมาณนี้ ถ้าไม่อร่อยเราจะไม่ยกขึ้นจากเตา แล้วเราก็โรย โรยตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไป แล้วก็จะเหลือไว้หน่อยหนึ่งตอนเอาไปเสิร์ฟ เราก็จะโรยหน้าเข้าไปตอนเสิร์ฟให้มันหอม แบบสดๆ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบโหระพา เราก็ตักเสิร์ฟได้เลย อื้อหือ กระดูกอ่อนหมู นุ่มละลายในปาก เคี่ยวไว้นานข้ามวัน โรยตะไคร้ใบมะกรูด จบการสาธิตการทำแกงรัญจวนในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามช่อง CHANEE Wedding นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ